ลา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 เฮ้ยฉันเดินวันนี้สนุกมากเลยนะ เฮ้ย ไปดีกว่า ติ้งตอง ติ้งตอง ใครมาติ้งตองหน้าบ้านเนี่ย ไม่เห็นสักคนเลย ไปดีกว่า อ้า โอ้ย ช่วย เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ฉันเหยียบขี้หมา โอ้โห ต้องไปซักกี่ปีวะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้านั่นสมน้ำหน้า โดนฆ่าฉันเละแล้ว ฮ่าฮ่า ถามว่าฉันคือใคร ฉันคือคนข้างบ้านนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปดีกว่าก่อนที่เขาจะเห็นตัว อี ฉันต้องไปซักแล้วนั่นเนี่ย ดูสิก้อนเบ้อเร่อเลย ผมด้วยละแหวะจะอ้วก เออรีบไปซักดีกว่าทำไมมันมีคนแกล้งอย่างงี้ ฉันมาอีกรอบนึง ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ ข้าจะปีนไปกำแพงหน้าบ้านของแก ฉันจะทำท่าสไปเดอร์แมนให้ดู ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึบ โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เห็นไหมทุกคน นั่นคืออะไร สองอัน วงกลมวงกลม แต่ที่จริงมันคือตูดฉันเนี่ยแหละ เพราะฉันไม่ได้ใส่กางเกงมาจากบ้าน ฉันก็ลืม แต่ที่นี่มันไม่มีคน เพราะว่ามันเงียบมาก <sighs> โอ้โห ตะกี้ได้ยินเสียงเจ้านั่นคนข้างบ้านของฉัน ฉันว่ามันน่าจะมาแกล้งแน่ๆเลย เดี๋ยวฉันจะเอาคืนแน่ เอาไปตากดีกว่า <laughs>